สบายดีพี่น้องเนาะสบายดีสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย พอกับซองน้องดำพี่น้องเนาะทั้งนี้เป็นตากล้องให้น้องดำน้ำแน่พี่น้องเนาะซองพ่อน้องมินี่น้ำแน่พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับสวัสดีสุขุสุขคนพี่น้องเนาะสบายดีสบายดี
ชุมเจ้าลงไปเฮิงชุมเจ้าเห็ดหยังอยู่
<laughs> ยาวยาวหน้าน้องมังกรน้อยพี่น้องเนาะหน้าเคยละสาวละ พากันลุ่มเหลือให้สุดท้ายพี่น้องเอ้ยให้เดียวให้สุดท้าย
สบายดีพี่น้อง
บายดีแม่น้องดำกับมาพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็ไปต่อละวะแม่น้องดำ
มาดินมา
โน่โน่ลงมาโน่พูประคังวอซินพูเร็วๆ มันคำได้เนี่ยเมื่อนี่ สิเมื่ออยู่บ่นี่บ่เมื่อก็ให้เมื่อนอนน้ำไอ้ดำได้นี่ เร็ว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  น้องโตโน่พี่น้องเอ้ย
เอาไหมเฮ้ยสิแล้วเหรอเฮ้ย
น้องโตโน่พากันมารับจ้างพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พาน้องโตโน่มาหาเงินพอได้ ค่าขนมนมเนย แต่ว่าบ่แม่นค่าบัตรเติมเงินได้น้องโตโน่เนี่ย น้องโตโน่บ่มีโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยพอได้ค่าขนมนมเนยเพิ่นว่า พอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำให้แม่
แปลงนัวเนาะ
แม่น พอได้ซื้อปลาแดกแกงนัวค่ากับข้าวกับน้ำ ไว้กินบัดเกี่ยวเขาเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยน้องโตโน่ก็ได้
เกี่ยวคือกันเนาะ
เกี่ยวเพิ่นก็ได้ที่จริงก็เกี่ยวได้แต่ว่ามาหับจ้างพอได้ค่าปลาแดกแกงนัว
ก็ให้แม่ให้ย่าเกี่ยว
แม่นให้พ่อให้แม่ให้ย่าเกี่ยวถาทั้งเฮือนก็ได้
เจ้าของบ่มาเลยบัดจะน้อยทั้งหมู่แล้วหมดเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิบ่มีงาน
เดี๋ยวสิบ่มีงานเฮ็ด เดี๋ยวสิบ่มีแนวกินว่าซั่นซะ สิบ่มีปลาแดกแกงนัวกิน ยาวๆพี่น้องเอ้ยยามแลงมื้อนี้ เหลือให้สุดท้ายพี่น้องเอ้ยหน้าน้องมังกร จงไว้ซ้ำน้อยนึงพี่น้องเอ้ย
นอนมาแล้ว
มัวแต่รอฝนเนาะเราเบาเขาจนก่อยปลาพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนให้ฝนเบิดก็บ่เบิดจักเทื่อฝนก็ได้ เพราะ
แต่นี่ก็บ่ได้หมดดอกเกี่ยวโลด
ยังสิมาอยู่ได้นี่เนาะ
สิมาหาอยู่
มาจังได้กะจัง
กู้แล้วใครเด้
ให้กู้แล้วซะก่อน
กู้แล้วใครอยู่เด้อ
กู้แล้วซะก่อนจังมา
โอ้ บ่ยาก
ยามแรงๆพี่น้องเอ้ยยาวๆเนาะ โอ้ทีมเมตาทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย2 4 6 คน โอ้ยอยู่เกือบล้มเลยนี่ตกคลอง ยาวตัวน้อยยาวเดี๋ยวมื้ออื่นพามาลงหน้าเบาดาวมื้ออื่นนะสิมาถิ่มปลาไว้อยู่หน้าเบาดาว สิมาบ่ล่ะ มาว่าซั่นน้องโตโน่วะ เอาแล้วมื้อละ200 200
หลายงานเลยเนาะ
แม่น
ได้หลายร้อยเลยเด้นี่
รายงานก็ได้หลายร้อย ได้เงิน200สิเมื่อเห็นยังเนี่ย
ไว้ซื้อน้ำมันรถ
ไปซื้อน้ำมันรถ น้ำมันรถไถแก่เข่าบ่ ห้องตะกี้เพิ่นเอารถไถบ่ทันได้เอารถไถแก่ได้หรือเปล่าอาศัยรถเข็นได้แก่เขา
เออมันเป็นอะไรลุง
บ่ทันมีทางลง
เออบ้านนี้มีหรือบ่
บัดนี้มีแล้ว
เออเขาเจ้าเกี่ยวแล้วเนาะ
ก็เจ้าเกี่ยวละ
เอามาชี้อยู่เฮือนพี่บ่เขานะ
ชี้อยู่ลุ่มแล้วหรือเปล่า
เออชี้อยู่พุ่นแล้วก็ เอา กระสอบเข่าขึ้นมา
แม่น สีแล้วเอากระสอบขึ้นมาเพิ่นว่าเอารถไถลงได้แล้ว แต่เอารถไถนะรถไถบ่มีลม
รถไถนะก็ได้
อย่างหลังบ่มีลมเลย หักแก่ ตัวหนูเอ้ยวะ
สู้ๆโตโน่สู้ๆ
สู้ๆตัวโน่สู้ๆ
ตัวน้อยใหญ่กว่านี้กับกูแหละ ไปหาเฮ็ดงานกรุงเทพ
แม่น
มันจังสิได้กว่านี้หวะมันได้เฮ็ดตลอดเนาะลุง
จังสิได้กว่านี้แม่นแม่นมันได้เฮ็ดตลอดปี
มันได้เฮ็ดตลอดได้ยามใดก็ได้
เฮามีงาน
คันอยู่บ้านเฮาก็ ยามแล้งก็ซ้ำนี่จักสิไปเฮ็ดหยังแหละ
มี บ่มี
บ่มีเนาะลุงเนาะ
แม่น
คันผู้ใหญ่ยังว่าเขาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยัง
เป็นช่างจังมีงาน
เป็นจ้างเฮ็ดเฮือน
ช่างก็จะอึดงานแล้วนะละเบาเดี๋ยวนี้
เอออึดงานแล้ว เฮ็ดเฮือนก็เนาะ
แม่น
บ่
บ่โอ้ปีหนึงเขาได้ฮอด10งานถือว่าเก่งเด้
ค่อยอยากมีเลย โอ้ถือว่าเฮ็ดหมดปีแล้วฮะ
แม่นครับว่าฮอด 10นี่
การเฮ็ดกันได้10หลังน่ะ
แม่น
10งานน่ะเฮ็ดหมดปีเลยของยามแล้งน่ะเนาะ
แม่น
บ่ได้ดอกลุงเอ้ยบ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่ได้เนาะ
บ่หลายปานนั้นดอก
ซ้ำว่าหานี่ก็ยังพอแห้งนะเนาะ
เออปัญหานี่คือว่าเต็มที่แล้วนะ
เต็มที่แล้วเนี่ย
คือว่าหลายแล้วนี่
คัน10เนี่ยเฮ็ดบ่แล้วดอกเนาะ
บ่แล้วดอก
ห้องหลังหนึงก็ใช้เวลาเป็นเดือนเนาะ
เออเป็นเดือน บ่แล้วดอกคัน10งานน่ะ นอกจากต่อเติม
ต่อเติมเล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่าคันงานใหญ่นี่บ่ได้ดอกเนาะ
บ่ได้บ่ได้มันบ่แม่นของข้อยเด้อเพิ่นจะเลย
แม่น อ๋อพี่น้องเอ้ย สู้ๆสู้ๆสะเอื้อยวะ
ไห้นี่เขามันยืนแล้วแล้วห่างลีโล
<laughs>
เออมัน เข่าห่าง แต่มันนอนซื่อ
อ่ะลุ่มพี่น้องเอ้ย ช่วยกันคนละไม้ละมือพี่น้องเนาะผู้ละ กำสองกำ
ซ้ำเนื้อผู้ไหวแล้วผู้
แล้วแน่นอนพี่น้องเอ้ย
เก็บเงินรถเอาไว้แล้ว
ไม่ได้มองซ้ำนะ
เห็นบ่พี่
<laughs>
คันนอนนั่นน่ะก็ใครได้นอนหันนอนชันหัวเข่า
เอาเงาเงาพี่น้องเอ้ย ขนอนอีหลีกับใครอยู่ได้เนาะ
นอนพอดีก็ใครอยู่นอนหันนอนชันหัวเข่า
นอนบ่ค่อยหลับสนิทได้ย่านน้ำท่วม
<laughs> ก็เลยสั่นหัวเขา นอนแบบหวาดระแวงเนาะ
นอนระเวง ก็นอนเต็มที่เนาะ
ย่านพ้นมาท่วมดัง
<laughs> ปลุกให้ตื่นซะบ่ แล้วแน่นอนพี่น้องเอ้ยบ่แล้วบ่แล้วว่าบ่อยากแล้วก็แล้วแน่นอนมื้อนี้ ปิดท้ายปีนี้พี่น้องเนาะ แต่ว่าไปรับจ้างหน้าอื่นยังบ่ว่าพี่น้องเอ้ยยังบ่แน่ยังสิได้ไปอยู่ แต่ว่าหน้าลุงหน้าเจ้าของนี่หน้าระบาวสาวหลานแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยส่งท้าย
จะสิกลับมายังเด้อ
ยังอีกหาให้
ฮะเออยังแน่เนาะข้าวเจ้าลืมโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ยัง
ยังข้าวเจ้าอยู่เด้อเคยลาวะ
เจ้าก็บ่เฮิงดอกอาทิตย์หนึงก็เกี่ยวได้
เกี่ยวได้บ่ละบ่าว โอ้เสียหายเนาะ
เจ้า
เออลืมเลยพี่น้องเอ้ยว่าแม่นแล้วบ่เลย
ยังอีกข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าเสียหายน้อยเคยลาวะ
น้อย
ทิศหน้าพอแล้วเนาะ
โดยประมาณนั่นแหละพอดีฝนหมดอีกรอบนึง
พอดีฝนเบิดเนาะ เย่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
บุกเจ้าก็บ่แล้วไปลูกนะ
แม่นน้องดำเอ้า
แล้วน้องดำ
แม่นน้องดำคนเก่งอะไรเนี่ย
แล้วทุกคนเลยไม่ใช่เขาจับ
อยู่ห้านพอดีแคมน้องอันสระน้ำลุงพอ
อ๋อ
ร้อยพี่น้องเย่
เรียบร้อยแล้วปะลุงเอ้ย
โอ้บอลเต้นเจ็บหลัง
ปะลุงมอนี่ก็สิได้สมมาพระควรเลยเนาะปะลุง เฮาก็สิได้มือแล้ว แล้วเฮาก็มือ
จังหน้าที่แหละนะ
แปด
เอา
พอกันกินหนาปะลุงสบายดี